ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ วันนี้พบกับ Power Solar Tech อีกเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมเอาชุด อินเวอร์เตอร์ Power Combo นะครับ ซึ่งรับไฟได้ทั้ง เอ ซี ดี ซี นะครับ มาติดให้ลูกค้านะครับผมวันนี้ติดในไร่อ้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันเลยนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่แขวนอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเดินเข้ามาดู น้ำตรงนี้ต่อเป็น main ขนาด สอง นิ้วนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำนะครับอ่านี่ผมเปิดให้ดูเพราะว่าถ้าไปเปิดปลายท่อเนี่ยก็คงจะไกลนะครับ เอาตรงนี้ละกันเพราะว่าใส่สามทางเอาไว้นะครับผมก็ปริมาณน้ำที่ได้ก็โอเคนะครับผมนี่เป็น submerse ไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทั่วไปนะครับ ขนาด สอง นิ้ว สอง แรงนะครับ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยติดไว้แล้ว แล้วก็ใช้กับไฟบ้านนะครับ ซึ่งเปลืองไฟมากนะครับ เดือนเดือนนึงเนี่ยต้องจ่ายค่าไฟเยอะนะครับ ก็เลยต้องเอาระบบ โซลาร์เซลล์สูบน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยเข้ามาช่วยงานด้วยนะครับ ตัวนี้ผสมไฟ หลวงนะครับ ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า สวัสดีครับผม